ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ยายบลก็เอาเพนียดมาให้เบิ่งคือเก่าค่ะ เป็นมื้อนี้เป็นเพนียดเถนกวาดลานเนาะค่ะ เป็นเถนกวาดลานแบบยาวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไอ้ ไอ้เพนียดตัวนี้มันก็ความยาวอยู่ประมาณเมตรยี่สิบเซนเนาะค่ะ นะคะ ลูกค้าสั่งปกติแล้วยายบลจะเฮ็ดอยู่ประมาณ เมตรหนึ่งหรือว่าเก้าสิบเซนเนาะค่ะ แต่ว่านี่ลูกค้าเพิ่นสั่ง ให้เอาความยาวจักหน่อยเนาะค่ะ เอาความยาวเมตรยี่สิบยายบลก็จัดให้เนาะค่ะ แต่ว่าก็ คันได้ได้ยาวกว่านี้ก็ ยายบลก็เฮ็ดให้บ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่า อันมามาตรฐานเขาให้ส่งอยู่ประมาณเมตรยี่สิบเนาะค่ะ ก็สำหรับลูกค้าคนใดที่ อยากได้ยาวกว่านี้ก็คือมาเอาเองอยู่บ้านยายบลได้อยู่เนาะค่ะเนาะ ลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆอยู่แถวๆนี้เนาะค่ะ ถ้าอยากได้เถนรุ่นยาวกว่านี้ก็ มาเอาเองอยู่บ้านเลยเนาะค่ะเนาะ ยายบลส่งได้แค่เมตรยี่สิบเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดที่ อยากได้เนาะอันนี้เป็น เถนกวาดลานทรงเอนหลังเนาะค่ะ เป็นของลูกค้าทางขอนแก่นเนาะค่ะบ้านฝางขอนแก่นอำเภอบ้านฝางเนาะค่ะเนาะ จังหวัดขอนแก่น กะมื้ออื่นค่ะยายบลจะส่งของให้มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ เถนกวาดลานกรงถี่เนาะค่ะ อ่าก็สิแจ้งให้ลูกค้าทราบเนาะค่ะเนาะว่า ช่วงนี้ก็คันผู้ใดอยากได้เพนียดยาวๆก็เป็นซานหักเป็นหยังก็ ยายบลก็ยาวได้แค่เมตรยี่สิบเซนเนาะค่ะ คันยาวกว่านี้คือเฮ็ดให้บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ไปรษณีย์เพิ่นรับแค่ส่ำนี้ มันสิเป็นซานตรงซานหัก หรือซานตรงสองข้างซานหักสองข้างหรือว่าจะเป็นเถนจั่งซี้เนาะค่ะ คันอยากได้ยาวก็ได้ให้ยาวได้แค่ส่ำนี้เนาะค่ะ ได้แค่เมตร เมตรยี่สิบเซนส่ำนี้เนาะค่ะ หรือต่ำกว่านี้ ก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคันเอายาวกว่านี้ก็คือมาเอาอยู่บ้านได้อยู่เนาะค่ะ มาเอาเองอยู่เรือนเฮ็ดให้อยู่เนาะค่ะ เอาเมตรสามสิบสี่สิบเซนก็ มาเอาอยู่บ้านได้เฮ็ดยายบลเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าคันให้ไปส่ง ไปรษณีย์นี่ เฮ็ดให้ได้แค่เมตรยี่สิบเซนเนาะค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง อื่นก็สิได้ส่งตัวนี้ล่ะค่ะครับ เป็นไอ้ อีกตัวหนึ่งบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะไก่กำลังเฮ็ดอยู่ ส่งอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะอาทิตย์หนึ่งก็ สองสามโตค่ะบ่ได้บ่ช่วงนี้บ่ค่อยหลายปานใดค่ะ งานก็ไปเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะบ่ค่อยหลาย ก็มีได้ส่งสู่อาทิตย์คือเก่าล่ะค่ะแต่ว่าบ่ได้ หลายคือแต่กี้เนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็ กำลังทยอยเข้ามาแล้วค่ะ ลูกค้ากำลังหลั่งเข้ามา เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวเริ่มจะต่อนกแล้วเนาะค่ะ เพนียด เถรกวาดลานข้างเดียว ของลูกค้าทางขอนแก่นเนาะค่ะ เฮ็ดแล้วเพิ่นเลยว่ารีวิวให้เบิ่งแหน่ ก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เผื่อมีลูกค้า คนใดอยากได้เนาะค่ะเนาะ มีลูกค้าคนใหม่ที่เขามาเห็นสวยๆงามๆอยากได้คือเพิ่นกะ โทรกิ่งกลางเข้ามาเนาะค่ะ มาจองคิวไว้เนาะค่ะเนาะอยากได้เพนียด แบบใดทรงใดเนาะค่ะ ซานหักซานตรง เถรกวาดลานเสือตบตูด กระโจมเนาะค่ะ มักแบบใดก็โทรกิ่งกลางเข้ามาจองคิวได้ค่ะเดี๋ยวนี้คิวบ่ยาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอามาให้เบิ่งเถรยาวตัวนี้ตัวเดียวเนาะค่ะ ยังพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ